ทำไมร้านนี้ถึงขายแต่ของหมดอายุ แต่คนที่ซื้อไปทานกลับไม่เป็นอะไร แถมยังช่วยโลกได้อีกต่างหาก โดยร้านนี้มีชื่อว่า Beyond Best Before อยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเจ้าของก็คือ 2 พี่น้องที่ชื่อว่าเคที่และแม็กกี้ควชที่เคยทำงานในอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคมาก่อน เลยทำให้เขารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของวงการอาหารว่าจริงๆแล้วอาหารบางชนิดถึงหมดอายุแล้วแต่ก็ยังสามารถทานได้ โดยร้านนี้มีทั้งแบบหน้าร้านและออนไลน์ ทั้งอาหารเครื่องดื่มของใช้ในบ้านคือแทบจะครบทุกประเภท แต่ราคานี่ต่างกันหลายเท่า แถมตอนที่ร้านเพิ่งเปิดได้แค่ 3 เดือนก็ได้มีหลายคนเรียกร้องให้ขยายสาขาไปร้านอื่นๆ หรือขอให้จัดส่งทั่วประเทศเลยอะไรแบบนี้ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างอมว่ามันอยู่ตรงที่คำว่าหมดอายุเนี่ยแหละ เพราะอาหารส่วนใหญ่ที่ร้านนี้ขายตรงเนี้ยจะเป็นคำว่า best before ที่หมายถึงอาหารเนี้ยยังทานได้อยู่แต่คุณภาพอาจจะลดลง เช่นความกรอบกลิ่นสีอะไรแบบนี้ ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ได้ตั้งแต่ 1-6 เดือนเลย ส่วนอีกแบบก็คือ expiration date ที่หมายถึงไม่ควรทานหลังจากเลยวันที่ระบุไปแล้วนั่นเอง โดยตามกฎหมายของออสเตรเลียอาหารที่ใช้คำว่า BBF ยังสามารถขายและบริโภคได้อยู่แบบถูกกฎหมาย แต่ต้องอยู่ในสภาพดีและปลอดภัย
แต่ในไทยอาจจะยังไม่มีหน้าร้านที่ขายได้แบบนี้
แถมทุกวันนี้ออสเตรเลียมีขยะอาหารมากถึง 7.6 ล้านตันต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกนำไปทิ้งในหลุมฝังกลบ สิ่งนี้ก็เลยสามารถที่จะช่วยดึงอาหารรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกจากการเป็นขยะไปได้ นอกจากนั้นคนที่ซื้อไปก็ถือว่าได้ของดีในราคาที่ถูกลง และถึงแม้สิ่งนี้จะยังไม่มีที่ไทยแต่ออมว่าเราก็สามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้นะ อย่างเรื่องการอ่านฉลากเพราะเชื่อว่าเมื่อก่อนหลายคนอาจจะเคยทิ้งไปเพราะเห็นว่ามันเป็นวันหมดอายุทำให้ของที่ยังทานได้อยู่ถูกทิ้งเกินจำเป็น แต่ต่อจากนี้ขยะอาหารก็จะถูกทิ้งน้อยลงเพราะเราดูฉลากเป็นแล้ว แล้วทุกคนคิดว่าไทยเนี่ยควรปรับกฎหมายเรื่องอาหารหมดอายุที่ยังทานได้อยู่ให้สามารถขายได้เหมือนร้านนี้ไหมคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย